ตัวของน้าวุธแน่ๆเลย น้าวุธโดนอีกแน่นอนเลย สวยดิลูกขึ้นมาดิ เฮ้ย
อุ้ยแม่งเอ้ยตามดิ อุ้ยซับ
ไม่สับอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ดูครับ
อ้าวไหน
เรียงหน้ากระดานเลยครับผม
เอา
ตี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  ตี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  เอ้ยโอ้ยแน่นเลยนั่นน่ะ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้นะครับ มากัน4คนนะครับผม น้าเปรมน้าเล็ก น้าเมย์ครับผม แล้วก็ผมเช่นเคยครับน้าวุฒิครับ นี่ครับ วันนี้เอาเรือใหญ่มาออกกำลังกายเหมือนเดิมครับผม เห็นคอกนะครับ เห็นคอก นี่ครับนี่ครับ กำลังจอดรอครับ จอดรอ จอดเฝ้าดูว่ามันมีแม่ขึ้นจิบไหมถ้ามีแม่ขึ้นจิบเราจะตีนะครับ ถ้า เขาไม่ขึ้นจิบก็แสดงว่าไม่มีตัวนะครับ ผมเห็นมันวิ่งว่อนๆอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ดูครับโอ้โห
ดำลงไปยิงเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวจะลอง ตีดูสักหน่อยไป ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
ไอ้เชี่ยมันอยู่แต่ในนี้ลูกมัน ไม่ออกมาวะ แล้วกูตีวงนอกดูดิเผื่อแม่มันเผื่ออุ้ยเหี้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนอยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ไหนอะ
แต่ลูกผมเห็นแล้วนะ ลูกอยู่นี่ ลูกอยู่นี่
อ๋อเห็นละ
เหี้ยขนาดตีออกวงนอกแม่งแม่มันออกมาซัดเลย เหมือนมันดูลูกมันไว้นะ
แน่นแน่น
ไอ้สัตว์เอ้ยพอเจอคอกสายพันธุ์เหี้ยแม่ง
งานเข้าอีก
ฟองฟองฟองแม่ฟองแม่ฟองแม่
โดย
ไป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  โอ้โหอยู่นู่น กูว่าแล้วเหี้ยไม่เจอคอก
ตีฝั่งนี้นี่มันอยู่ข้างๆตรงนี้แหละ
ดีพอขึ้นแล้ว ตัวของน้องวุฒิแน่ๆเลย ตัวของน้องวุฒิแน่ๆเลย แม่อยู่ใต้ลูกนี่หว่า
ไม่ใครก็ใครหรอวะ
ลองนั่นแหละลองนั่นแหละว่าโดนแล้วแหละยึบ ตีผ่านร่องนั้น
เฮ้ยดู ลูกออกแล้วไม่มีใครตีอ่ะ
ยังมองไม่เห็นเลย
เห็นไหมคลื่น
จิบจิบจิบไอ้เปรมโดนบุ้ม
ลูกมันออกแล้วไง เราวุดโดนอีกแน่นอนเลย สวยดิลูกขึ้นมาดิ
โอ้ยโอ้โห ว้า
หลุด เฮ้ย
อุ้ยแม่งเอ้ยตามดิ โอ้
ชอบดูเอ็กปี้
ตับดีนะครับ บินมานี่ครับผม กัดไม่โดนกัดไม่โดนกัดโดนเหยื่อดูดิ
ว่าอยู่ซัดมันนี่
แต่กัดแตกว่ะ
พันมันเลย
กาแตกดอกแรกแน่นจัดดอกแรกอ่ะ
ไม่กัดแต่เหยื่อมันหลุด
ว่าโดนแล้วเมื่อกี้
แต่เหยื่อมันหลุดผมว่า
ตีตีตีในกอในกอ ไม่สับอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
แต่ดอกสองที่กัดผมหลังจากน้าวุฒิสับตัวเล็กว่ะ
แล้วเดี๋ยวมันมึงบอกซื้อแบบว่า มือแม่งหมุนในขาสั่นนี่อะไรวะ
ไม่ตีเอาให้นะเล็กเร็ว
ดูครับ
อ้าวไหนปลา
เรียงหน้ากระดานเลยครับผม
พ่อลูกอยู่นี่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 
เขาดูแห่งปี
นั่นแหละมันกินไอ้ตรงนั้นแหละโล่งๆนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมันแบบ
เฮ้ย
อะไรเป็น
เฮ้ย
ใช่บอก
กระชากเลยว่ะ
ใช่บ
ปล่อยจมปล่อยจมมุดปล่อยจม
มันตกมันตกมันตก
โอ้โหแม่ง หวดดิหวดดิ
โอ้ยเหยื่อเปรี้ยวเลย
ก็โดนไม้นี่หรอวะไม้นี่เลย
มันไม่ได้กัดโดนตะขออ่ะมันกัดโดนยางอ่ะ
ใช่เหยื่อเปรี้ยวเลยอ่ะ ปล่อยจมอ่ะ
ปล่อยจมไม่ได้จังหวะนี้
ใช้ตีแบบใช้ตี
โคตรมัน
เหนื่อยแล้วว่าให้มันพักก่อน มันตกจนเหนื่อย ให้ดูไปไหนวะ ในโกย
ไม่รู้
เอออย่างนี้มาแล้วเรือเรือให้ดู
เจอแล้วสวย
ลองลอง
โดนเล็กโดนเล็กโดน
มาดิ
โอ้ย
โอ้ยอย่าเอียงอย่างนี้ว่ะผมเสีย มันเอียงจนสับเข้าหน้าไงไม่รู้เอาไอ้เหลือง
ไม่โดน
ไอ้เหลืองมันเป็นนักสู้ไอ้
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
เดี๋ยวมาละ
นี่
เงียบเลย
นั่นคือไอ้เขียว มันคือนักซิ่งแทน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 
แทนแทนปล่อยปล่อยปล่อย
เหี้ยแม่งโดนเนี่ยตึงมือ ยังไงลูกขึ้นแล้วนั่น
ไก่เขาว่า
ดักรอตรงนี้ดัก
ไปอยู่ในพุ่มเลยนะ เดี๋ยวมันออกมากัดที่โลง
ใช่ปะ
อยู่ตรงไหนแล้วยังมองไม่เห็นเลยนี่
ลูกอยู่ในกอ
มันไม่กล้าออกเลย
นั่นไงขึ้นอยู่
แม่มันแม่วนๆอยู่นอกตีโล่งๆก็กัด
กอไหนเนี่ย
เนี่ยกอตรงกลางนี่แหละ
นี่ไอ้นั่นข้างขวาขึ้นอยู่นะ
อ๋อ
จอดปุ๊บ
จอด
เดี๋ยวสาม
น้าดูคลิปเยอะไปหรือเปล่านี่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้กูร้อนหมดแล้ว
ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่
ต้องโดนสักไม้
เงียบแล้วว่ะ
มีอะไรบ้างในกล่อง
เดี๋ยวต้องเงียบก่อนต้องเงียบๆก่อน
เบ็ดนี่ว่ะ
รออะไรอ่ะ
รอ เราเก็บโทรศัพท์ก่อน
อุ้ย
ไอ้นี่กัดเลย
เอาดิ อุ้ยเฮ้ยระวังระวังเหยื่อไอ้สัตว์เอ้ยดึงเหยื่อลงเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่ดูว่ะ
กัดเลยที่ผมบอกมันดูดอ่ะ
โอ้
ยังไงนี่
โอ้ยังไงวะ
อาวุธแม่งหมาจังวะ
โอ้ ดูดเหยื่อเลย
นี่แหละไอ้เหลืองนี่แหละเอ้า
ไอ้เรื่องนี่แหละ เอกมาแล้วดูด
เรียกตกกลางข้อเลยว่ะ มาผมว่ากัดมาไม้นี่มา
จุ๊บ โอ้ยมันจุ๊บเหยื่อจริงๆนี่ว่ะ
ใช่ไง
มันกัดโดนข้างเหยื่อมันไม่โดนตะขอ
ข้อขึ้นนั่นนะไม่มีใครตีอ่ะ
ทางไหนยังไม่เห็นเลยนี่
นั่นแหละ
นี่มันขึ้นตรงนี้ล่าสุด ใช่
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมลากผ่านให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เขาเบาๆเขาเบาช้าๆ
เมื่อกี้น้ำขยับเนาะ
เปลี่ยนความจำบ้างผมไม่จำไม่ออกอีกเนี่ย
ลองจำ
โอ้โห แดดก็ร้อน
ดูเด้อกดเลยนี่
คอก็ลมดี
ไอ้เหี้ยตามมาเลยตาม
เอาดิ
เลือกเลยเลือกเลยมึงเลือกเลย
ไม่มึงก็กูละเอา
มึงเลือกเลยอย่างนั้น
กัดเอ้ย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 สัตว์เอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วเอาอีกดิ หันเรือเถอะท่าน เรือหันว่ะ โดน
แม่จีบอยู่นู่นแม่จีบอยู่นู่นแม่จีบอยู่นู่น
โอ้ยล้ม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 
แม่จีบอยู่ขวาแม่จีบอยู่ขวาลูกตามไปแล้วลูกตามไปแล้ว
ไม้พายคุณหล่น
อย่าของหายาก แม่จีบอยู่นี่แม่จีบอยู่นี่ลูกไปตามแล้วจีบตรงนี้แหละ นั่นแหละร่องนั้นน่ะน่าโดน แม่จีบตรงนั้นแหละ
มองหา ลูกมันอะ
แล้วลูกวิ่งไปหาเลยหน่อย
ใจเย็นนะใจเย็น
หวดสวยเล็ก
มัน
สวยโดนมึง
มีรถเครื่องที่คอยวิ่ง
อุ้ยกูว่าแล้วว่าแล้ว
ทุกวัน
กูว่าแล้ว มึงไล่ทั้งวันน่ะวันเนี้ย
พ่อนี้ทั้งวันเลย
ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
เอาพ่ออยู่นี่ตัวพี่ พ่ออยู่กับผมเนาะ
อืม
มาทะเลาะให้ผมอ่ะ
อย่างว่าจำกุย เป็นปิ่นนะจำ
อุ้ย
ตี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  ตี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  เอ้ยโอ้ยแน่นเลยนั่นน่ะ โอ้ ไม่
เหี้ย
โอ้โห
จับโดนด้วยนะ
ผิดจังหวะ
มีจังหวะ
มัวแต่มองกันนู้นไหมมองลูกมันบ่อยเล็กมันซัดเลย ดึงไปเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ดูไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันขึ้นเหรอ
เกือบดังแล้วมึง
โดนเบ็ดกูอีก
เกือบดังแล้วมึง โอ้
นะดูพันเบ็ดผมอ่ะ
วางยาก่อน
แต่ละท่านครับสับเถื่อนๆครับผม
รู้ว่าอยู่น้ำเนี่ยผมตีเบ็ดได้ไหม
ตีเลยตีเลย
มันดึงแล้วมันวุ่น ดึงดีแล้ว
ตีเลยเก็บมันขึ้นมา
เฮ้ยที่มันงัดได้เต็มคำเลย
โอ้โหสับแน่นๆเลยเยอะ
ไงพี่ไม่
ใช่ดอกแรกแน่นแล้วเนาะ
น่าเสียดายครับผม
นี่
ไอ้นี่มั้งไอ้
ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ
โอ้ ดูอะ การรุนหมดอะ มันไม่เปิดนี่การไม่เปิดมึงดูหน่อย ไอ้เล็ก
ดีมันไม่ระแวงดีนะ
ดีดีดี กูอยากโดนเล็กบอกกูอยากโดนดีดีดี
การไม่เปิดเลย
นี่ครับผม โอ้โหกาดครับลูดมาเลยครับผม
นี่
ไม่งั้นโดนแล้วนี่เ
เข้าแล้ว
โอ้โหเสียดายครับเสียดายครับเดี๋ยวไปตามกันต่อ
นาะ ไม่ยอมพากาดไว้อะ ไงนั่งไง
ที่
ในกอเนี่ยเออนั่นแหละ
นั่งไงนั่งไงนั่งไงเอาแล้วไปไหนล่ะอ๋อดัก
โอ้ดักเหมือนกัน <laughs> ล้ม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 
นั่นน่ะตีดิเล็ก
ตีดิ
เล็กตี
ตีดิ
เล็กตี
ป่ะช่องนั่นช่องนั่นสวย สวยนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ยเย้ย
แท้
โอ้กระโดด
ตุ้มให้น้อง
สวย อุ้ยสัตว์เอ้ยกัดไอ้นี่อีกแล้ว
ข้างใช่ไหม
กัดข้างอีกแล้วโอ้ย
สวยสวยให้จะได้จัดเอา ที
ต้องโดนแล้วเปรมต้องโดนแล้ว
จริงไหม
ตีเบี้ยวพี่
การเปิดไม่วุด
เปิดข้างหนึ่ง
ไม่เอกเปิดเพราะแตก
เฉียบ
ผมจะตีดักหน้านะ
เปิดเพราะแตก
เล่นน่ะ แม่นี่แม่จิบอยู่นี่อยู่บัวอยู่บัว
บัวไหน
บัว
สีมั่วแล้ว
ตรงเลยเอากอตรงๆเลย
ตรงแล้ว
ตรงๆเลยกอตรงๆเลยตรงนั้นแหละมันจิบตรงนั้นแหละเมื่อกี้ตรงนั้นแหละ
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นไป
โอ้โหผิวน้ำอีกแล้วครับ สะใจจริง มีไซส์นะมีไซส์นะ
เห็นตัวแล้ว
ไซส์ตัวนี้มีไซส์
โอ้โหเบี้ยวว่ะ โดน
ตีไปเดี๋ยวผมรอคลายเรือให้รอหมอน้ำลงผมสิ
โอ้โห
อม
โอ้โหตุ้มตุ้ม
มันเลย
มีตรงเยื่อ
น้ำมันตื้นเฉย
มีสวดให้นะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย กอช้าๆกอช้าๆว่ะ
นี่
ขาดลูกเลย
ยังไม่ได้เจอนักซิ่ง เดี๋ยว
โอ้ยเบี้ยว
มีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
นั่นไง นั่นไง ดู อุ้ย
เหี้ยขาเหยื่อ
เนี่ยล้างดอกแรกอยู่แล้ว
ขาแม่งไปแล้วมั้งอีกว่านี่
ขาขาดแล้วมั้ง
โอ้โห
เหี้ยเต็มเลยมั้ง
เสียดายว่ะ แล้วไปปล่อยปลาอีกแล้ว โอ้โห
โอ้ยเข้าข้างขาดเลย ยืดเตะ
เหยื่อขาดเหี้ย
โอ้
ดูอะ
อุ้ยจิบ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 
ตีตีนักตีเอา
มันจิบทางนี้มันตีไปไหนพุทธ
ใช่เข้าข้าง
อยู่แต่นั้นแหละจิบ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 
ว่าจะกัดให้ตายเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ช้าขนาดนี้น่าจะแม่นนะเนาะพูดถึงกันเนาะ มันไม่ได้กัดจริงเว้ยมันกัดไล่เฉย
เฮ้ยไม่กัดจริงว่าเหยื่อจะขาดหมดแล้ว
บ้า
อุ้ยไม่กัดเล่นเหมือนเดิม
เดิมใช่ไหม
<laughs> โอ้โห ดูดิ กัดแต่เหยื่อนะ
ไหนของน้าขาดไหม
หลุดออกมาแล้วเนี่ยจะเสียเหยื่อหมดแล้ว
เนี่ยนะดูดิ
โอ้โหเออ มาแล้วครับ
พันอยู่
งัดครับงัดครับ
เดี๋ยวโอ้ย กดคันลงไปโอ้ยมันพันอยู่
ปล่อยซ้ายปล่อยซ้าย
ก็ตามลงไปเลย
นะเปรมแย่นะเปรมแย่หน่อย
ก็ตามลงไปเลย
เอา ไม้พายแย่ดิ
ใช่ลงอย่าให้แต่สายหย่อนก็พอก็ตามลงไปเลย
กอตามเลยกอตามไป
รู้แล้วรู้แล้วโอ้โหยกร้อยเลยครับไอ้เหี้ย
เออ ยัดแค่เอาเรื่องว่ะ
นี่ครับผม
เอาสองตัวแล้ว
ปลาป่านะครับ ส่วนปลาข้ออยู่ในถังแล้วนะครับตอนถ่ายก็ ผมโคตรเสียดายเลยครับผมโทรศัพท์มันร้อนเกินไปครับมันเลยตัดเองอัตโนมัติ
ไม่งั้นหา
น้าเล็กบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย นี่ครับ หลังจากเครื่องเรือมีปัญหานะครับแม่คอกลองตีเช็คดูก็กัดนะครับมีตัวนะครับ สรุปผลนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ กว่าจะมาถึงครับเพิ่งเอาเรือขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องกันนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เครื่องอาการหนักครับ นี่ครับผมแข็งแตกครับแข็งแตก เยิ้มเลยครับ โอ้โหแต่วันนี้ก็ไม่แห้วนะครับ น้าเมย์กดมาหนึ่งครับผม
ไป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 
ส่วนน้าเล็กก็กดมาหนึ่งครับ น้าเปรมแห้วนะน้าเปรมแห้ววันนี้น้าเปรมแห้ว
นี่
XT ครับขับไกลครับ
ส่วนน้าวุฒินะครับวันนี้ขับเครื่องครับขับเครื่องเดี๋ยวไปดูปลาครับไปดูปลา
เหมือนกันครับ XT เอาเปล่ามา
อ๋อ
งานจับนะ
เรามาดูปลาครับ
มันอยู่ลึกจังเลย
ยังไม่ตายอีก
ยังไม่ตาย
นี่ครับผม
เลย
ปลานาเล็กซันเดอร์ครับผม ประสบความสำเร็จครับ
มานี่
ตายยัง
โอ้ยไม่เข้าไปลึกว่ะ เดี๋ยวมันลึก
<laughs> เดี๋ยวเราดูอีกตัวนะครับเราดูอีกตัว
เฮียสุดมือว่ะ
นี่ครับมืออาชีพ
ต้องดำเข้าไปซะ
มีหอดแหครับผม
โง่เข้าไปโลด จะรอดได้ยังไง
เอ้านาเล็กทำอะไรอ่ะ
สุดมือเสร็จ
ได้ไหมปลา
นี่ครับตัวนี้ใหญ่เกิน นี่ครับผลงานวันนี้ครับสนุกสนานกันไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสวัสดี FC กันหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้มาสี่เสือครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
ฝังเลยเนาะ เฮ้ย
สุกโว้ย
พอจมบ่ พอดีไหมพอดีไหมดูหน่อยดิ
ไม่ขึ้นพอดีเลยไหม
แม่บอกโอ้ยเดี๋ยวกำลังเหนื่อย พักก่อน อุ้ยหันเรือหน่อยวะหันเรือหน่อยระวังระวัง หันเรือหน่อยหันเรือหน่อย โอ้โหเหมือนกันวะ
โอ้ย ร้อน เดี๋ยวรอกูก่อนจะเพิ่งกู
เอาเร็ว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 ขึ้นเร็วเร็ววิ่งได้หยิบได้เร็ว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  สวยโดนเมย์
ไหนอ่ะ ไม่น่า